ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ ครับพชร์มูนะครับ วันนี้วันจันทร์ใช่ใช่
วันแรกของสัปดาห์ พี่พศวันแรกเลยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวอะไรบ้าง
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีข่าวอะไรนะ มีแต่ข่าวเอเปกที่จะจัดเอเปกกันนี่ไงวันที่ 16 ถึง 18 16 ถึง 19 นะครับ
19เนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็ถนนก็จะปิดกันหลายๆสาย
ก็ต้องดูเส้นทางดีๆนะพี่พศเนาะ
นะ ใช่ก็จะไปไหนไหนก็ช่วยกันหน่อยเพราะว่ามันเป็นหน้าตาของประเทศ
ค่ะ
และที่สำคัญคือ ดีไม่ดีพอประชุมเสร็จ เมืองเราเมืองไทยเราอาจจะเศรษฐกิจเศรษฐอะไรรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะอาจจะช่วยกัน
อ๋อเมื่อ
รักษา
วันศุกร์หนูไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมา
หน้าตาของกรุงเทพหน่อย
พี่เบิร์ดไม่ไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเหรอ
เอ้ยหน้าตาของเมืองไทยหน่อยฮะ
ไม่ดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเหรอ
ไม่ ได้ดูเพราะว่าไม่มีบัตร
โอ
ไม่รู้ด้วยว่าพี่เบิร์ดเล่นคอนเสิร์ตมารู้ตอนหลัง
้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่เบิร์ดเล่นคอนเสิร์ต3รอบ Tattoo Colour 2รอบโอ้โหแถวเมืองทองธานีนี่รถกระหน่ำเลยพี่พศเอ้ย
คอนเสิร์ตเยอะมาก
คอนเสิร์ตเยอะมากจริงๆตอนนี้
ตั้งแต่เขาเปิดโควิดมานี่คอนเสิร์ตเยอะมาก
แต่มันกำลังจะกลับมาอีกแล้วนะเห็นวันนี้ข่าวลงว่าคนติดอีกเป็น
ใช่
3,000 กว่าคนนะคือมันกำลังโควิดกำลังกลับมาแล้วฉันเองพวกเราอย่ากาดตกนะคะก็ต้องใส่หน้ากากล้างมืออย่าเผลอเลยพี่พศจะกลับมาอีกแล้ว
ยังใส่นักยังกาดตกกันอยู่เหรอ
ก็กาดบางคนก็กินข้าวกันแบบ
ตกกันหลายคนแล้วตอนนี้
โอ้
อ่ะก็ช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่า
ก็น่า
ไม่เข็ดเหรอ3 ปีที่ผ่านมานะต้องเข็ดกันหน่อยแล้วล่ะก็ต้องช่วยกันดูแล
ใช่ใช่
นะอย่าไปคิดว่าเป็นหน้าที่ของคนอื่นมันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนี่แหละที่จะต้องทำให้ประเทศเราดีขึ้นแล้วก็ทำให้
อ่ะ ถูก เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจเราดีขึ้นนะครับเพราะว่ายังไงเมืองไทยก็เป็นอันดับหนึ่งในโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
ในหลายๆเรื่องพี่ก้อง
อ่ะ เราพูดเร็วๆเลยนะพี่พจน์นะเหลือ3 นาทีเร็วมาก วันเสาร์ที่ผ่านมาอูธนากรค่ะบวชค่ะทดแทนพระคุณพ่อแม่ค่ะแล้วก็ผู้มีพระคุณก็อนุโมทนาบุญด้วยเนาะ
บวช2 สัปดาห์นะครับแล้วก็จะบวชตั้งใจจะบวชทุก10 ปี โดยพิธีที่จัดไปนั้นเป็นเพียงของครอบครัวรวมไปถึงดารานักแสดงนี่ไง
ที่มาร่วมงาน
นะก็กำกับละครให้พี่ออฟอยู่เรื่องหนึ่งก็หยุดถ่ายกันไป
พี่ออฟพี่แดงนะคะ
ใช่นะครับ
พี่พศขาเดี่ยวสุริยนต์โดนอะไรครับพี่พศ
โดนถูกตามชื่อแล้วรูปไปแอบอ้าง ยันไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวที่โยนโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาแอบอ้างกันเยอะแยะเพราะว่าเนี่ยบางทีทำแอบไปแอบมา <coughs> ทำให้เจ้าตัวเขาเสียชื่อเสียงนะพี่ก้อง
แย่เนาะ
เขาก็ใช่
เดี๋ยวนี้ทำไมชอบมีแบบนี้พี่พศทำไมชอบมีมิจฉาชีพพวกแบบ
มันมีมาตั้งนานแล้ว
กุด ไม่ชอบแบบนี้มากๆเห็นแล้วก็หงุดหงิดแทนนะพี่พศเนาะ
ใช่มันมีมาตั้งนานแล้วที่สำคัญคือพี่ก็โดนแอบอ้างบ่อยแต่ช่างมันเถอะ
พี่โดนเรื่องอะไร
ก็แอบอ้างไปหลอกเด็กว่า พจน์จำนนจะเอามาเล่นหนังเล่นอะไรอย่างนี้ไง
ล่อมาเล่นไหม
ก็ไม่เคยไปแอบอ้างเพราะว่าถ้า เอามาเล่นก็ติดต่อเอง
ไม่เคยไป
อันนี้เขาบอกว่าเขาให้พูดเรื่องเดียวสุยนต์นะไม่ได้พูดเรื่องพจน์อานนท์
เดี่ยวสุริยนต์ <laughs> นะเจอก็ลงไอจีบอกว่าชี้แจงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลที่ชื่อไปแอบอ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเองนะคะใครที่อยู่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวอยู่ในสังคมนี้ก็บอกเลยว่าถ้าเวลาใครไปพูดชื่อดาราพูดชื่อของใครก็ตาม เช็คก่อนดูก่อน
ใช่ ว่าใช่จริงไหมถ้าไม่จริงแต่ตอนนี้ดาราเขาเอาเรื่องกันแล้วนะพี่ก้องเนี่ยเขาบอกว่าจะดำเนินคดีถ้ายังมีการกระทำผิดซ้ำผิดซากอยู่แบบเนี้ย
ว่าจริงไหม ก็อย่างนี้กฎหมายเขาแรงนะ
ใช่
คือถ้าเกิดใครมาด่าคนอื่นด่าในโซเชียลหรือแบบว่าเอาชื่อไปแอบอ้างเขาจับนี่โดนปรับกันเยอะพี่พศ
ใช่
ก็จับแหละเพิ่งก็ประกาศพี่พศหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
เพราะก็ฟ้องหลายคนละ
อ่ะไปเซ็นทรัลดีกว่า
ค่ะ
อืม
เซ็นทรัลนะคะจับมือ King Pack นะคะจัดแคมเปญนะคะเซ็นทรัลฟู้ดพาร์คชวนทิ้งดีกับฮีโร่นะคะคือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเขาบอกคือเซ็นทรัลเนี่ยนะคะศูนย์การค้าศูนย์อาหารของเซ็นทรัลเนี่ยนะเขาเองเนี่ยนะมีการแยกอาหารแบบที่เป็นเศษอาหารกับอาหารที่แบบว่าอะไรบ้างเนี่ยเขาแยกอาหารอย่างถูกลักษณะมากๆถูกระบบสากลมากๆเลยพี่พศเขาเลยออกแคมเปญมาว่าถ้านะใครที่ชอบไปกินอาหารที่ฟู้ดพาร์คครบ250
อืม
บาทขึ้นไปใน6สาขาได้แก่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสาขาบางนาพระราม2เซ็นทรัลเวิลด์พระราม3อีสต์วิลล์และเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะ ถ้า6สาขาเนี่ยไปกินที่นั่นครบ250 บาทเขาแจกถุงขยะฮีโร่ให้ฟรีด้วย
อืมนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้กินสั่ง Delivery ต้องสั่ง
<laughs>
Delivery ค่ะอุ้ยแต่เกือบผิดครบ250 บาทไปเขาแจกถุงขยะด้วยเลยนะคะ
ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวานี้นะครับหรือว่าฝากของจะหมดนะครับช่วงนี้ต้องเบรกแล้วเดี๋ยวช่วงที่2เราพาไปกินนี่ว่า
ค่ะ นี่
ก๋วยจั๊บถังไม้อยู่ถนนทรงวาดอันนี้เป็นต้นตำรับของก๋วยจั๊บเลย
อร่อยมากก็เพราะเคยไปกินนี่
ก็ ก๋วยจั๊บถังไม้มันเป็นถังไม้ที่แบบไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวมันอยู่เส้นก๋วยจั๊บมันอยู่ในถังไม้อะไปดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเลยช่วงที่3นี้หมออ้ำ เบอร์โทรนะครับหมออ้ำจะ มาวิเคราะห์มาดูเรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทร
เขาบอกเบอร์โทร
เป็นในส่งผลกับชีวิตนี่เรื่องจริงนะเพราะตั้งแต่พจน์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาเนี่ย
ดีไหม
ดีเปล่าไม่รู้แต่ก็ดีแต่ก็
หรือว่าพี่ต้องดูเรื่องเกี่ยว
แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยโทรหาแล้วพี่ก้องคนเข้าไลน์กันหมดโทรคุยไลน์แล้วก็โทรทางไลน์กันหมดอ่ะแต่ต้องมาดูกัน
ทำไม ไม่ทางไลน์ก็ใส่เบอร์ได้ด้วยนะ
ใช่แต่ดีขึ้นเพราะว่าเบอร์เก่าพี่มันมี9มี2มี7อะไรมันอุบัติเหตุไง
เดี๋ยวรอดูกันเบรก 3
มีแต่เรื่องอ่ะเบรก3นะครับช่วงนี้
พักสักครู่ค่ะ
พักสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู
ตอนนี้น้องแจมพาพี่ไปที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ปากซอยอันเนี้ยเก่งครับพี่ก้อง
นี่ค่ะซอยนี้นะคะเยาวราชนะคะอยู่ตรงบริเวณถนนทรงวาด
ที่เยาวราชฮะ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ใช่ไหมคะ
วันนี้ผมจะพาพี่ก้องไปกินก๋วยจั๊บถังไม้
เอาเหรอ
ซึ่งที่เนี่ยเปิดมากว่า60 ปีเลยครับพี่ก้อง
โอ้เหรอ
ใช่ครับเป็นสูตรโบราณ
ข้างในนี้เหรอคะอยู่ในซอยตรงนี้นะคะงั้นไปเลยดีกว่าเปิดมา60
ใช่ครับ ใช่ฮะ
กว่าปีแล้ว
60 กว่าปีแล้ว
จะไม่อร่อยอยู่ไม่ได้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็ที่นี่นะถ้ามาช่วงสายๆคนแน่นร้านมาก
โอ
คือถ้าแถว้เนี้ยถ้าบอกว่าก๋วยจั๊บถังไม้ทรงวาดไม่มีใครไม่รู้จัก
ต้องมาที่นี่เลยบอกเขาบอกก่อนว่าอยากรู้แล้วล่ะว่าเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อร่อยมาก ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าร้านเขาดีกว่านะไปค่ะไปค่ะ
ได้เลยครับ
ถึงยังคะเจิญ
ถึงแล้วครับนี่ครับร้านนี่เลยก๋วยจั๊บถังไม้
ทางหน้าร้านนี่จะไม่มีป้ายบอกนะคะแต่รู้ว่าอยู่ห้องเลขที่245แต่ด้านข้างนี่มีเขียนว่าก๋วยจั๊บถังไม้
ครับ 245 ครับ
นี่อันนี้อยู่ทรงวาดนะคะเห็นไหมคะเปิดวันจันทร์ถึงวันอะไรคะ
นี่ครับ ใช่
เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์9
วันจันทร์วันศุกร์
โมงถึงบ่าย 2อ่ะ
ใช่ครับนะฮะ
บอกก่อนเลยว่าอร่อยใช่ไหม
แล้วก็ อร่อยมากจุดเด่นของร้านคืออะไรรู้ไหมฮะที่เรียกว่าก๋วยจั๊บถังไม้เพราะว่าเขาเอาเส้นก๋วยจั๊บอะใส่ไว้ในถังไม้ครับพี่ก้อง
อยากคุยเจ้าของร้านแล้วล่ะเอามาดีกว่าไปคุยกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ฮะ ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เล็กพี่อะไรคะ
ค่ะ เอกค่ะ
พี่เอกนะคะพี่เอกนะคะ
พี่เอกสวัสดีครับ
พี่เอกพี่เล็กพี่เอกวันนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็เกือบ60
60
60 ปีแล้วของพี่เอกเป็นรุ่นที่ไหนคะ
โอ
รุ่น้ที่3อยากรู้พี่เล็กของพี่เล็กนี่เด็ดยังไง พี่เล็กพี่เอกเด็ดยังไงก๋วยจั๊บของพี่เล็กพี่เอกเนี่ย
รสชาติเราจะไม่เหมือนใครอ่ะกลมกล่อม
จริงป่ะ กลมกล่อมเลยใช่ไหมฮะ
อร่อย ใช่ไม่ต้องปรุง
แล้วหมูกรอบฮะหมูกรอบดีมากเลย
หมูกรอบจะกรอบ
อ่
อร่อย
กรอบ
า
เลยรสเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะบอกก่อนว่าเปิดมา34 ปีนี่ของพี่เอกพี่เล็กมีมูเตลูมีไหว้พระบ้างไหม
ไม่มี
มีไหว้เจ้าที่
ก็มีไหว้พระที่บ้าน
ไว้ที่บ้านธรรมดา
ไหว้พระที่บ้านธรรมดาเนาะ
อ่า
ไม่ได้แบบว่ามีอะไร
ไม่มีเล่น ไม่มีเล่น
ไม่ได้เล่นของครับ
ไม่ได้เล่นของขายดีเพราะของอร่อยจริงค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช้
ค่ะ
พี่
ของสด
ใช่
คุณดูเวลา
นะฮะ
ใช่
เขาทำมีคุณดูเขาหั่นอันนั้นคือกระเพาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คือห่อกับบ้านเหรอพี่เล็กพี่เอก
เส้นน้อยนั้นเนี่ย เขาสั่งไว้ 16ห่อ
อันนี้ คือมีออเดอร์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
จานละ70 บาทจะคุ้มเหรอ
ก็พอได้ค่ะ
พอได้
น้ำซุปนี่ใส่เครื่องปรุงอะไรพิเศษมาไหมนอกจากกระดูกหมูแล้ว
ก็กระเทียมพริกไทย แค่นั้น
เน้นเครื่องเน้นเครื่อง
ใช่
มาเรามาดูกันเลยพอเรามาถึงแล้วค่
ลองชิมเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ะ มาถึงกันแล้วค่ะวันนี้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะชิมแบบที่
ไม่ปรุง
น้ำไม่ปรุงก่อน
ได้ครับ
เพราะว่าอยากรู้รสชาติของการที่ไม่ปรุงก็เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ผมนะพี่ก้อง
เราจะลองชิมก่อนเลยไหมคะบอกก่อนเลยว่าอย่างแรกเนี่ยเราจะลองชิมขณะที่ไปยุ้ยก็ขออยากถ่ายคลิปส่วนตัวไปด้วย
ครับ ได้ครับพี่ก้อง
ปกติชอบถ่ายคลิปลับอยู่แล้ว
จริงเหรอฮะ ออนช่องไหนครับพี่ก้อง
คลิปส่วนตัวส่งให้เพื่อนดู อ่ะเดี๋ยว
ครับ
จะลองชิมน้ำก่อนนะคะว่า
ได้ครับ
น้ำของก๋วยจั๊บ ถังไม้ที่บอกว่าโอ้โหเคี่ยวน้ำมา3 ชั่วโมงนี่นะคะลองดู เขาบอกว่ามีพริกไทยนะคะ
ครับ
กลมเข้าได้สิคะเชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่นั่งข้างเลยค่ะอ๋อน้ำซุปเขาหวานจริงๆเจ้าลองชิมจิ้มลองชิมจริงๆ
แล้วก็ เมื่อกี้ผมแอบชิมแล้วตัวพริกไทยคือหอมมากหอมพริกไทยมากพี่ก้อง
เดี๋ยวลองกินเส้นสิเส้น
เอาพี่ก้องจัดเส้นเลย
อร่อย
นี่พี่ก้องครับมีคนบอกว่าหมูกรอบที่นี่คือดีมาก เนี่ยคุณผู้ชมหมูกรอบ หมูกรอบเนี่ย
ไหนคะ
อื้อหือ
นี่โอ้โห
พี่ก้อง
ค่ะ
หมูกรอบต้องชิม คือขนาดหมูกรอบนะอยู่ในน้ำซุปแล้วยังกรอบเลยอ่ะ
กรอบจริงๆหมูกรอบรสมากเนี่ย
หมูกรอบดีมากจริงๆรีวิวครับรีวิว เนี่ยพี่ก้องรีวิวเลยอร่อยจริงอร่อยจริง หมูกรอบมันจะมีความเค็มอ่อนๆแล้วก็ตัวหนังหมูคือกรอบมาก
พี่เล็กหนูถามหน่อย ทำไมต้องไปบอกว่าก๋วยจั๊บถังไม้ถังไม้ช่วยอะไรได้บ้าง
มันก็ช่วยเก็บความร้อนได้หน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนมันเขาใช้ตั้งแต่รุ่นแรกค่ะก็ใช้
ครับ
อ๋อ
ต่อๆกันมา
อ๋อ
มันก็เก็บความร้อนได้ส่วนหนึ่ง
อืม จะบอกให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เรากินน้ำซุปกันแล้วน้ำซุปอร่อยมากน้องเจิ้นขาแต่พี่จะลองใส่พริกกับน้ำนี่ดูเขาบอกว่าใส่พริกไทยไปอีก
ครับ ครับ อ๋อ
น้ำส้มทำเองด้วยใส่พริกไทยเพิ่มไปอีกนะคะชอบเผ็ดๆแล้วก็ใส่น้ำส้มซึ่งบอกว่าพี่เล็กบอกว่าพี่เล็กบอกทำเองเป็นพริกตำเองใส่เองงี้
อ๋อ อุ้ยน่าทานมากเลยน้ำส้ม
แล้วก็ใส่พริกป่นนิดนึง อ่ะ น้องเจิ้นใส่ไหม
ไม่เป็นไรครับผมนี่เลยแบบ original
อ่ะเจิ้นอ่ะเจิ้นรีวิวเลยลูกเจิ้นรีวิวก่อน
นี่เดี๋ยวผมจะรีวิวหนังหมู หนังหมูที่คุณแม่บอกว่าเอาไปตากให้แห้งต้องแห้งถึงจะอร่อยแล้วไปทอดฟูแบบนี้ นี่ฮะหนังหมูชิ้นโตๆนี่ครับ เอาเลยนะฮะ
อ่ะ
ดีมาก งอกหนังหมูดีมาก
ดิฉันบอกก่อนเลยว่าน้ำซุปเขาเนี้นะคะ กลมกล่อมอย่างที่เขาพูดจริงๆ
หนังหมูดีมากพี่ก้อง
ใส่พริกก็อร่อยด้วยนะคะที่หนังหมูลองหนังหมูนะคะ หลังที่เราสองคนมากินแล้วนะคะบอกก่อนว่าร้านนี้พี่พจน์อานนท์อยากมากินมากแต่แกไปเกาหลีเลยไม่ได้มากิน
ใช่ฮะ ใช่ครับพี่ก้อง
แกเคยมากินนะคะแกเคยมากินนะสมัยก่อน
อะไรนะคะ อ๋อแกมากินใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนนี้อยู่ปากซอย
แกเคยมากิน อ๋อ
เมื่ออร่อยมากๆปุ๊บเราเลยต้องมอบป้ายนี่ค่ะแทนพี่พจน์อานนท์ก้องซดพชร์มูมอบให้กับร้านก๋วยจั๊บถังไม้เลยไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บอกก่อนว่าอร่อยจนต้องกราบ
กราบจริงๆคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
อ่ะพี่เล็กบอกหน่อยเปิดวันไหนวันไหนกี่โมงถึงกี่โมงบ้างเอาเลย
เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ9 โมงถึงบ่าย 2แต่ส่วนมากไม่ถึงบ่าย
ครับ
2ก็จะหมดคอร์ส
ก็หมดแล้ว
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อหมายเลข
0819346856 ค่ะ
ค่ะร้านอยู่ในซอย
ซอยอเนกเกงค่ะถนนทรงวาด
อเนกเกงทรงวาดนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะโทรมาสั่งได้ค่ะ
ได้เลยนะคะอย่าลืมนะครับว่าก๋วยจั๊บถังไม้กว่า60ปีถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ถึง 60ปีแน่นอนค่ะ
อยู่ไม่ได้ <laughs> ถ้ามาทรงวาดแล้วไม่มาพิมพ์ก๋วยจั๊บก็มาไม่ถึง
ตาย
ถือว่ามาไม่ถึง
ทรงวาด
ถือว่าตายตามไม่หลับไงคะถ้าไม่ได้กินตายตามไม่หลับนะคะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปหนูไปสตูกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่ขา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไป ก้องซด
พชร์มู
วันนี้ใครไม่เชื่อนะคะพูดว่าทำไม
นะ
เบรก3แล้ว สวัสดีหมอสวัสดีหมอ
ไม่ ที่
สวัสดีครับ
สวัสดีหมอ
สวัสดีหมอที่
สวัสดี
ค่ะ
ไหว้นี่ภาวนาพอดีตัดเข้ามาพอดีกำลังภาวนาขอให้หมอดูเลขแม่นได้โอ้โหคุณหมอดูมาแล้วฉันยกมือทุ่มหัวเลยว่า
ครับ
ถูกต้องที่สุดเบอร์โทรศัพท์ฉันตอนนี้086
ไม่ต้องบอกหมดไม่ต้องบอกหมด
XXX ก่อน
เอาไม่เหรอห้ามบอกด้วยเหรอ
บอกพี่ก็จะคนโทรหาพี่สิ
อ้าวเขาจะได้มีอะไรคุยเพราะว่าทุกวันฉันไม่ได้คุยกับใครหรอกก็คุยกับพี่ก้องเราไม่รู้จะใครอ่ะคุยกับคุณหมอดีกว่าคุณหมอไอ้
ครับผม
หมออ้ำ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 นะคะ
คุณหมอ อืม
หมออ้ำเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องตัวเลข
ครับ
อืม
ถ้าอยากวันนี้อยากคุยเข้ารู้เลยเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เราคุยเข้าก่อนเข้ารายการแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ติดต่อกับคุณหมอไว้ก่อนเผื่อแบบแฟนๆรายการเราไม่ทัน
ขึ้นเลยเบอร์ติดต่อ กับ Facebook
ขึ้นไว้เลยขึ้นไว้เลยไม่ทันเพราะเมื่อกี้นั่งดูคุณหมอตอนเบรกสองอู้หูแบบว่า อยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทันที
เบอร์พี่พศตัวเลขเยอะไปหน่อยนะตัวซ้ำคู่ 5 6 อะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
อืม
เยอะไปหน่อยนึง
ใครที่มีตัวเลขเบอร์โทรศัพท์อยู่ในมือเนี่ยลองฟังคุณหมอว่าต้องยังไงต้องยังไงอันนี้มันมีส่วนทำให้เราประสบความสำเร็จหรือทำให้เราตกอับอะไรจริงๆเลยนะเพราะว่าพี่นี่เจอมากับตัว
อืม
อ่ะคุณหมอพูดบ้างสิ
ฮะ
ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยมีผลกับชีวิตเรา เพราะว่าตั้งแต่เกิดเลย
อืม
เราเกิดมาพร้อมวันที่เวลาบัตรประชาชน
อืม
ฉะนั้นตัวเลขเนี่ยสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเป็นใครและจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่อืมนะ
โอ้มันกำหนดหมดทุกอย่างเลย
ใช่พี่
ใช่
ทีนี้พอ
ก้องอย่างเวลาดูหมอเห็นไหมหมอเขาจะต้องถามเรื่องว่าตกฟากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
กี่โมงกี่โมงอะไรเนี่ยตัวเลขมันมีส่วนสำคัญกับเรา
คุณหมอและตำแหน่งของเบอร์ที่อยู่ในพูดง่ายตอนนี้เบอร์ไว้ที่บ้านเบอร์โทรศัพท์กทรถ
ครับ
อย่างเงี้ยมันมีผลกับเรายังไงบ้าง
มีผลทั้งหมดเลยครับ เพราะตัวเลขเนี่ยเป็นรหัสสากลใช้กันทั้งโลก
อืม
ฉะนั้นพออยู่ในเบอร์มือถือที่เป็น gadget ที่ติดตัวเราตลอด 24 ชั่วโมง ทุกคนจะต้องมีโทรศัพท์ มีเบอร์มือถือฉะนั้นคลื่นพลังงานนี้ก็จะไปกับตัวเรา
อืม
เหมือนกันทะเบียนรถเราก็ขับไปไหนมาไหน
อืม
มันก็จะส่งผลตามลักษณะของตัวเลข
ทะเบียนบ้านและบ้านเบอร์บ้านด้วย
ทะเบียนบ้านก็เช่นกัน เพราะเวลาสมมติคนมาส่งของอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่านเลขที่บ้านเราออกอะไร
โอ้
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่ะ
ก็จะมีลักษณะตามลักษณะของแต่ละเลข
อย่างอันไหนที่จะมีผลเยอะสุด
ถ้ามีผลเยอะสุดเลยเนี่ยต้องเป็นเบอร์มือถือครับ
อ่า
ใช่ เพราะว่าเราพกตลอด
อันนี้
24 ชั่วโมง
คุณหมอลองบอกหน่อยว่าเลขไหนที่ไม่ควรมีในมือถือ
เออ
ง่ายๆเลยฮะพวก
ท่านผู้ชมฟังนะ
ตระกูลศูนย์เลยครับ พวกเลขศูนย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวมฤตยู
อะไรอย่างศูนย์แรกอ่ะศูนย์แรกศูนย์
ศูนย์แรกเนี่ยจะไม่ค่อยนับ
ไม่นับ
เพราะว่าทุกคนจะใช้
ไม่นับ
08 09 ค่าสถิติเนี่ยจะมีเป็นแบบหลายสิบล้าน
ใช่ไม่นับ
ไม่รับไม่เอา
คนใช่ แต่ว่าตัว 8 ตัวหลังไปจะถูกนับแล้ว เพราะพลังงานเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เขาไม่นับพี่ก้อง
ไม่ใช่7ตัวหลัง8ตัวหลัง
ใช่สำหรับผมคือทุกตัวที่ไม่ใช่เลขศูนย์ข้างหน้าถูกนับทั้งหมด
ก็คือ
อืม
9ตัวสิ
ใช่ครับ
ออก9ตัวคืออาจารย์นับหมดเลย
ใช่ รวมถึงผลรวมด้วยพอนับทั้งหมดแล้วเอามาบวกกัน
ผลรวมเท่าไหร่
ผลรวม
ก็รานยำหนูสิ
อื้ม
อ่ะฮะ
ผลรวมมีผลด้วยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นค่าสถิติที่อยู่อีกชั้นหนึ่ง
ใช่มันต้องรวม
แล้วผลรวมมี2เลขเลขรวมอีกไหม
รวมอีกครับ
โอ
<laughs> ก็จะ
ไม่อย่างเงี้
้
รวมทั้งหมดเลย
ยพี่ก้องสมมติว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะนับโทรศัพท์นะศูนย์ไม่นับนะ
เออ
95อะไรเงี้ยนับไปเรื่อยๆแล้วมารวมกันสมมติลงที่
ครับ
54 54แล้วบวกกันเท่ากับ9อันนี้มันยิ่งดีเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคุณ
ดี
ใช่
หมอ
ใช่ครับซึ่งก็
อันนี้แหละสำคัญ
ขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดของผู้ใช้แต่ละคนด้วยเหมือนกัน
ใช
อย่างก้องเอาลงท้ายไปลงสุดท้ายบวชเดี๋ยวจะ57
่
ครับ
อันนี้ไม่ดีปากหมา
ใช่เพราะว่าจะ
ไม่ดีปากหมา 57อ่ะ
เลข57 คือ
บวกแล้วเป็นอะไร57คืออะไร
พูดแบบไม่ค่อยคิดพอบวกได้ 12เป็นพลังของราหูนิดนึงฮะฉะนั้นก็
12ก็เป็น 3
อืม
จะมีเรื่องของความปัญหาทางอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงเลย อาร
ใช่พี่ก้อง
มณ์คันบ่อย
<laughs>
57เนี่ยถ้าบอกว่าเป็นคนที่แบบว่าปากจะเป็นปากสุนัขนิดนึงพอยิ่งใช้ปลายปากมันจะค่อยๆยื่นยื่นยื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ ไม่ใช่ละอันนี้ดูเองละ
แล้วเลขที่ดีอ่ะที่ควรมีในเบอร์มือถืออ่ะเลขอะไร
เออ
เลขที่ดีที่ควรมีครับอย่างน้อย24เนี่ยเป็นเลขที่เขาเรียกว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างนิยมเป็นดาวคู่มิตร
2กับ 4เหรอ
ใช่6กับ3นะครับ
อ๋อ63ฉันมี59ฉันมี
5กับ 9 4กับ 6อะไรแบบนี้
ฉันมีบ้างไหมเนี่ย
46 ไม่มี
หรือ 2กับ8 ฉะนั้น
มีบ้างไหมเนี่ย
ซึ่ง
ทำไมอ่ะ2กับ8ดียังไงอ่ะ
เลข 2เนี่ยเป็นเลขของความอ่อนหวานน่ารักมาเจอกับ8ที่เป็น infinity
โอ้โห
พออยู่ด้วยกันกลายเป็นคนที่แบบว่า
น่ารัก
มีเสน่ห์แพร
เอาเบอร์ฉันมาดูสิฉันมีไหมเนี่ยฉันไม่มีสักเบอร์เลยเมื่อกี้มีไหม
วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เบอร์พี่ก้องมีอยู่ครับมีอยู่มีเลขที่ดีอยู่
มีไหมท่านผู้ชมทางบ้านมีไหมเลขที่คุณหมอบอกอ่ะ
คือ 2กับ8 นี่เสน่ห์แพรวๆ
ใช่มีจริตจักร้านใช้คนเก่งใช้คนเป็น
ดึงดูดเพศตรงข้าม
คุณหมอแล้วถ้าเผื่อคนทางบ้านนะมี2กับ8แต่หน้าแบบว่าเขาอายุเยอะแล้วอ่ะเขาน่ารักยังไง
ครับ ก็
นิสัย
จริงๆถ้าสำหรับคนอายุค่อนข้างเยอะเนี่ยไปใช้เลขที่โดดเด่นในเรื่องสุขภาพดีกว่าอย่างเช่น 65 56 อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมใช่รักสุขภาพดีกว่า อืม
789เห็นบอกคนบอกว่า 789ต้องมี
789
งวดนี้เหรอพี่ก้อง
หลายๆ เขาเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยจะเคยได้ยินเลข789เขาเรียกเป็นเลขมังกร
อ่า
อย่างพี่ก้องเนี่ยใช้เลขมังกรฉะนั้นค่าสถิติไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีเรื่องของพลังอำนาจใช้แบบความกล้าคิดกล้าตัดสินใจเป็นผู้นำอะไรแบบนี้ครับซึ่งก็
แต่เนื้อคู่จะไม่มี
เรื่องคู่จะค่อนข้างหายากเพราะ789เป็นเลขตระกูลสูง
อืม
คนที่จะทัดเทียมกับคนที่ใช้เบอร์มังกรได้จะมีจำนวนน้อยต้องอยู่ในแบบความเลเวลเดียวกัน
ตะกายต้องตะกาย
อืม
ตะกายขึ้นไป
<laughs> ใช่ครับ
อุ้ยเหรอเราต้องเลื้อมตัวลงมาไม่ได้ใช่ไหม
อาจจะละ
แล้วถ้าเกิดคนอยาก พี่ก้องมึงเสร็จชาวบ้านชาวบ้านแฟนรายการเราเขาอยากจะดูกับคุณหมอนี่ก็โทรไปที่ไหนนะคุณหมอนะ
โอเคโอเคโอเค
ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ครับ Elite Number เบอร์มงคลเลขศาสตร์หรือว่า
อืม
IG search ว่า Elite Number ได้เลยครับ
อืมอันนี้
หรือว่าโทรศัพท์
หรือว่า เบอร์โทร 0942896453 หรือเว็บไซต์ www.elitenumber289.com ครับ
อย่างเบอร์คุณหมอคุณหมอก็ดูแล้วนี่
ใช่ครับเพราะว่า
094เนี่ยดูหมดแล้ว
เนี่ยมี 28ด้วยเอ๊ะคุณหมอแอบ
ใช่ข้างหน้าเป็นหงส์ข้างหน้าเป็นเลขหงส์ 289จะของพี่ก้องก็จะเป็น789อยู่ในเลเวลเดียวกัน
โอ้
64ก็เรื่องการค้าการเจรจา
53
45ดวงต่างประเทศ53ก็เรื่องของผู้คนบริวารอะไรแบบนี้ครับ
ใครสนใจก็โทรเข้าไปนะครับแต่ค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวไป
<laughs>
ปรึกษาคุณหมอเอาเอง
ได้ครับ
แพงไหมหมอค่าใช้จ่าย
นะครับ เดี๋ยวไปบอกสิ
ก็แล้วแต่ลักษณะเลข เบอร์ทะเบียน เลขรหัสมือถือรหัส ATM อะไรอย่างเงี้ยครับ มีผลทั้งหมดเลย
ต้องโทรไปบอกไม่ได้ตรงนี้
โอ้ย ATM มีด้วย
นะครับ
<laughs> consult ส่วนบุคคลครับ
แล้วแต่เราจะถามแต่มันจะไม่แพง
เลขไหนที่ไม่ควรเอามีอยู่ในโทรศัพท์เลยเพราะเลขนั้นถือเป็นเลขพวก
<laughs>
ผีสีสางกาลกินี
กาลกินีอะไรอย่างนี้
แล้วกาลกินี
อ่า คือพวก
ตรงโน้นกาลกินี
0 0 1 3 2 7 3 7 8 6 อะไรแบบเนี้ยครับก็จะเสียเรื่องของสุขภาพเข้ามา
27นี่ตายโหงใช่ไหมคุณหมอ
27
ใช่
เกี่ยวข้องด้วย
ตายโหงเหรอ
เมื่อก่อนพจน์09072อะไร27นี่แหละ
จะเครียดครับ 27 จะเป็นกลุ่มแบบว่าคิดมากโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้
แล้วเบอร์อะไรที่เกี่ยวในโทรศัพท์
อ๋อเมื่อก่อนของพจน์นี่909 9072
อ่า
แฟนเพียบ ทีละ3คน
เรื่องอย่างนี้ล่ะ
พอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไม่มีเลย
โอ้
<laughs>
อาจารย์เอาหมอบอกอีกทีหนึ่งเร็วอาจารย์อ้ำบอกอีกทีหนึ่งเร็วหมดเวลาแล้ว
ครับ
เนี่ยติดต่อคุณหมอได้ยังไงคุณหมอ
ติดต่อที่ไหน
ติดต่อได้ทางFacebook
อ้าม
Fanpage Elite Number เบอร์มงคลเลขศาสตร์นะครับ หรือว่า Instagram Search ว่า Elite Number หรือที่เว็บไซต์ www.elitenumber289.com นะครับ
หรือเบอร์โทรศัพท์ 094
แล้วโทษ
094-289-6453 ครับ
เนี่ยอย่างคุณหมออาจดูในเซต289นี่คืออะไร
289 เป็นเลขหงส์ครับ จะเสริมให้ มีเรื่องของโชคลาภยกฐานะ มีวาสนา มีบริวารอะไรแบบนี้
มีคู่
94 ล่ะคุณหมอ94
ครับ 94 เสริมเรื่องการแข่งขัน การเจรจาโชคจากการเดินทาง
อ๋อ 64
64 เรื่องของการค้าครับ
53
53
53 ก็เรื่องของการคิดตัดสินใจ ลูกน้องบริวารอะไรแบบนี้ครับ
ก่อนคิดการตัดสินใจโทรไปปรึกษาหมอที่เบอร์นี้ 0942896453 ได้เลยนะครับ
โทรได้เลยนะคะอุ้ยนี่แม่นมากเลยขอบคุณอาจารย์มาก
ครับ
ใช่
ขอบคุณมากมากครับ
อาจารย์ คราวหน้ามาใหม่
ได้เลยครับ
คราวหน้ามาพูดเรื่องใหม่เรื่องเลขในลายข้างหลังอยากรู้ว่าทำไมถึงชอบมีเลขลายข้างหลัง
หมดเวลาแล้วเหรอ หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ฉันยังดูไม่ถึง7ตัวเลยไปดีกว่าราตรีสวัสดิ์เฮ้ย
โอ้ ไม่ใช่สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ